เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2 โดยพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลิขสิทธิ์ในการจัดพิมพ์และเผยแพร่หนังสือ โดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2518 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม เรื่องที่ 8 พ่อตาโลภ เรื่องนี้ก็จะคล้ายกับเรื่องวิวาวิวาทเลยนะคะ เพียงแต่สถานการณ์แตกต่างกันออกไป คนเราถ้าหากให้ความโลภครอบงำ ก็มักเป็นปัญหาแน่นอนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า มีพระองค์หนึ่งอยู่วัดดังในกรุงเทพนี่เอง ท่านเป็นมหาปริญญา วันหนึ่งท่านได้เดินทางไปยังต่างจังหวัด และได้ไปพบกับคนงามสาวชนบทนางหนึ่งที่นั่น แล้วเกิดถูกใจ แถมยังไปชอบพอกันอีกด้วย สมัยนั้นไม่ค่อยจะมีใครเป็นถึงมหาปริญญากันนัก นานๆจะพบสักคนหนึ่ง ดังนั้นหากใครเป็นถึงมหาปริญญาก็ดูจะโก้มาก และดูมีศักดิ์ศรีเอาการ ไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่มีกันมากมาย สาวชนบทนั่นเธอก็ไม่รังเกียจ ฝ่ายพ่อแม่ผู้หญิงก็เห็นดีเห็นงาม เพราะจะมีลูกเขยเป็นถึงมหา ไม่ใช่ใครจะเป็นได้ง่ายๆ บ้านหญิงสาวนี้มีนาประมาณ 200-300 ไร่ มีฐานะดี ในเกณฑ์คหบดีที่มีความมั่นคงเลยทีเดียว เมื่อตกลงเรื่องทองมั่นขันหมากและสินสอดเรียบร้อย แต่วันที่จะแต่งนั้นยังต้องรอ เพราะในช่วงเวลาที่ไปตกลงกันนั้นอยู่ในระหว่างเดือน 6 ดังนั้นจึงต้องไปแต่งเอาเดือน 12 ที่เป็นเช่นนี้ เพราะที่บ้านนอกสมัยก่อนเขาถือกัน การแต่งงานจะต้องเป็นเดือน 4 เดือน 6 เดือน 12 หรือไม่ก็เดือน 9 ส่วนเดือนอื่นเขาไม่นิยมแต่งกัน โดยเหตุผลที่ว่า เดือน 4 นั้นเลิกนาแล้ว เดือน 6ก็เพิ่งจะเริ่มลงมือทำนา แต่ก็ยังไม่ได้เริ่ม คือยังว่างอยู่ ส่วนเดือน 9ชนบทแถวนั้น ทำนาเสร็จ ก็คือเสร็จงาน หรือล่าไปก็ไปเสร็จตอนเข้าพรรษา สรุปว่าเดือน 9ก็ว่างนา ถึงเดือน 12 คนก็ยังสนุกสนาน เป็นช่วงแห่ผ้าป่า ข้าวปลายังไม่ทันได้เกี่ยวกัน อาจมีเกี่ยวข้าวเบาเล็กน้อยในยามว่างเท่านั้น ไม่เหมือนในกรุงเทพที่ไม่ได้เลือกเดือนในการแต่งงาน สรุปว่าได้ตกลงกันว่าจะมาแต่งในเดือน 12 หลวงพ่อท่านบอกว่า ความจริงพระไปทำให้หญิงสาวรักใคร่นี่เป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แต่ทีนี้เมื่อคนหน้ามืดตามัวไปแล้ว อาบัติอะไรคงไม่ได้คิด คิดเพียงแต่ว่าอยากจะได้คนงามมาเป็นภรรยาเท่านั้น เมื่อตกลงกันเสร็จ ท่านมหาปรริญญาก็กลับมาที่กรุงเทพ ไม่นานก็มีหนุ่มอีกคนเข้าไปขอคนงามชนบทคนนั้นซ้อนไปอีก เสนอให้สินสอดทองมั่นสูงกว่าของท่านมหาเป็นอย่างมาก ทางพ่อตาก็เกิดลังเลว่า เขามีลูกสาวคนเดียว ท่านมหาปรริญญานี่ดูมีศักดิ์ศรีมากก็ตอนเป็นพระ หากสึกออกมาแล้วก็ไม่ได้ดีมีประโยชน์อะไร เพราะคงไม่ได้ทำให้ฐานะของลูกสาวตนดีขึ้นสักเท่าไหร่ หากตกลงยกลูกสาวให้คนใหม่ที่มานี้ ก็จะมีฐานะดีขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเขารวยมาก คงจะมีโรงเลื่อย โรงสีอีกนั่นแหละ สมัยนั้นคนมีฐานะก็มักจะเป็นเจ้าของโรงเลื่อย โรงสีนี่แหละ คิดดังนี้พ่อตาก็อยากจะให้ถอนหมั้นจากมหาปรริญญา ทำท่าจะโยกโย และพอดีออกพรรษา ท่านมหาปรริญญาได้สึกออกมาแล้ว ก็เดินทางขึ้นไปที่บ้านสาว เมื่อไปถึงก็มีคนเล่าให้ฟังว่า สาวเจ้ามีคนมาขอซ้อนแล้ว และยังให้สินสอดทองมั่นมากกว่าหลายเท่า พ่อตากำลังพิจารณาอยู่ว่า ถ้าท่านมหาให้ได้เท่ากับหนุ่มคนใหม่ ก็จะตกลงไม่ถอนมั่น แต่ถ้าได้ไม่เท่าก็จะยกให้คนใหม่ แล้วจะจ่ายค่าเสียหายให้ท่านมหา 1,000 บาท เมื่อท่านมหาได้ยินก็หนักใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรได้ ก็เลยไปพบพ่อตา บอกว่าขอเวลาอีก5 วันในการหาทุนเพิ่ม ถ้าใน5 วันนี้ไม่มา ก็จะยอมให้ตกลงกับคนใหม่ได้เลย พ่อตาก็ตกลงตามนั้น เมื่อตกลงกันแล้ว ท่านมหาก็กลับมากรุงเทพ ไปปรึกษาเพื่อนพระด้วยกัน สรุปกันว่าจะทำโฉนดปลอม โดยไปหาโรงพิมพ์โฉนดแบบยังไม่กรอกรายการเอามา5 ใบ แล้วนำมากรอกรายการกันเอง ตราประทับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทำขึ้นมาเอง สมัยนั้นตราที่ตอกลงไปโดยปกติก็ไม่ค่อยชัด ตราราชสีห์ก็ไม่ค่อยเห็น การทำบล็อกเพื่อเลียนแบบก็ไม่ยากเย็น เสร็จแล้วก็นำมากรอกลงไปในโฉนดละ100 ไร่ หรือ100 ไร่เศษ ทำให้ดูว่ามีทรัพย์รวมแล้วประมาณ800 ไร่เศษ เพิ่มไปจากสินสอดเดิมที่ตกลงไว้ เมื่อเรียบร้อยก็ตกลงกันกับเพื่อนๆ ว่าจะให้พ่อตารับจำนวนสินสอดเท่าเดิม หรือหากจะรับมากขึ้น ก็จะหยิบยืมพี่สาวไปก่อน เมื่อแต่งงานไปแล้วก็จะนำไปคืนให้ภายหลัง
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
เมื่อท่านมหาไปถึงบ้านพ่อตาก็นำเอาโฉนดที่ดินไปแสดงให้ดูว่าตนมีที่ดินประมาณ800 ไร่เศษ เมื่อแต่งงานแล้วมันก็ไม่ไปไหน มันก็จะเป็นของลูกสาวท่านด้วย พ่อตาก็ยิ้ม เพราะดูมูลค่าที่ดินนั้นมากกว่าเงินที่หนุ่มรายที่สองจะนำมาให้ และยังเป็นทรัพย์ที่มั่นคงกว่าจึงยอมตกลงให้แต่งงานกันตามสัญญาเดิม ส่วนคนที่มาขอใหม่ก็ให้เป็นโมฆะไป เมื่อแต่งงานกันแล้ว ท่านมหาปรริญญาก็ได้เล่าเรื่องราวให้ภรรยาทราบถึงความจริง ว่าโฉนดอะไรนี่มันไม่ได้มีที่ดินจริง แต่ตนกับเพื่อนช่วยกันปลอมขึ้นมา แต่เมื่อทั้งสองคนนี้รักกันอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้ก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เพราะทั้งคู่รักกัน และก็ได้แต่งงานตามปรารถนากันแล้ว นี่แหละค่ะท่านผู้ฟัง ความโลภนี้มันเป็นภัย ความจริงแล้วพ่อตาทั้งสองเรื่องคือจากเรื่องวิวาวิวาท กับพ่อตาในเรื่องนี้ ล้วนเป็นพ่อตาที่ไร้สัจจะ ในที่สุดก็ต้องถูกหักหลังเอาคืน ในเรื่องวิวาวิวาทนั้น เมื่อเจ้าบ่าวตัวจริงต้องพาลูกสาวหนีไปอยู่ด้วย จนเมื่อตั้งครรภ์หลายเดือนแล้วจึงได้พามาขอขมาตามประเพณี จะเอาคืนก็ไม่ได้เสียแล้ว ส่วนพ่อตาในเรื่องนี้ก็ยังดีกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังมีจิตใจที่โลภไร้สัจจะ จึงโดนโฉนดปลอมจากลูกเขยไปเสีย เรื่องราวนี้เป็นไปตามสุภาษิตไทยที่ว่า โลภมากลาภหายนั่นเอง โปรดติดตามรับฟัง เรื่องจริงอิงนิทานเล่ม2ตอนต่อไปได้ ทางช่องสาระธรรมนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้ฟังทุกท่านค่ะ ท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ